มาทำมาเป็นห้างอาจจะมองเห็นทางการเมืองแล้วก็กรรมาธิการ
ตอนนี้ทนายอานนท์ก็ มาถึงแล้วนะครับ ก็รอ ให้เจ้าหน้าที่ประสานงาน กับ กลุ่มบรรณาธิการเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ กรรมาธิการใช่ไหม นะครับ มารับหนังสือ
คิ้วคิ้วหนาไม่อายคิ้วคิ้วหนาไม่อาย
อ้าวมาด้วย เป็นงานของทะลุวังกับโมกหลวงแต่ว่าคุณผิด
น้องใบปอผักบุ้งครับ
ได้ซีนมากไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ไอในคลิปที่เขาตัดถ่ายกันไงจังหวะที่มึงแบบทำไมถึงยิงอะไรนั่นนะฟังแล้วแบบ เดี๋ยว แล้วคือที่ตลกคือลูกอยู่ข้างหน้า contrast ที่เป็น contrast มาก ภาพคือมาได้เลยมาได้เลย <laughs> มาได้เลย
ความโหดนั้น ความโหดนั้น
<laughs> ความโหดหายไปเมื่อลูกอยู่ตรงกลางอก อยู่ในอ้อมอก
ตาแป๋วด้วย
เออเมื่อเช้านี้ใครให้ข้าวไอ้จอนยังวะ
ไม่กูตื่นมาแล้วกูมึงกูมีสอบ10:30กูตื่น10 โมง
เดี๋ยวค่อยไปให้ข้าวไอ้จอนแล้วกัน
ไม่รู้
ยังยืนยันคำเดิมว่าควรจะอาบน้ำ ให้ทั้ง
ร้องไห้แล้ว
น้องและตัวมึงเอง
ตัวมึงเองด้วย ร้องไห้แล้ว กูอาศัยน้ำบ้านมันอาบมือก่อน
อืม
น้องร้องไห้ เมื่อคืนอะไรนะแม่กูบอกแม่กูร้องอยากเจอหน้าลูกขอ5 นาทีก็ได้สรุปกูก็หลับ
อืม
ตื่นมาที่10 โมง จงภูมิใจในตัวลูก
นั่งเชียร์นั่งเชียร์ นั่งเชียร์ผมกินข้าว
อย่าไปฟังพี่กุ้งนะคะอะไรนะ
ไม่ได้ต้องรักษาความสะอาดต้องอาบน้ำบ้าง
น้องบอกว่าอยากชกพี่บุ้งจังครับ
ได้เลยอ่ะดิ ไม่เอาไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวให้ชก เจ้าอะ
อันนี้ลูกสาวใช่ไหมเนี่ย
ครับลูกไม่มีเพศครับ
ลูกสาวใช่ไหม อ๋อลูกไม่มีเพศ
ลูกไม่มีเพศครับ
คุยถาม รอ รอจดหมาย
ก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับก็มา ผักบุ้งใบปอ
มีคนขอสัมภาษณ์
อันนี้คือ
แล้ว
มึง
รัฐสภาที่มีปัญหาใช่ไหม
ก็มีหลวงพ่อดาวดินนะครับ
ใช่ครับ
อ้าว อีมุกเปิด
น้องเกตโสพล
อ๋อ ได้เขาดู เนี่ย
ตอนนี้ทนายอานนท์กับคุณแผนนะครับกำลังคุย สนทนาธรรมกันอยู่นะครับ บรรยากาศก็ตามนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับว่า สวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างนอก นี่นะครับ บรรยากาศอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะศาลาไทยใช่ไหม ศาลาไทย นะครับ เหมาะสำหรับนั่ง ปิกนิกนะครับตรงนี้ศาลากลางน้ำ ครับ สวยงามครับ เอ้าพี่สวัสดีครับ อันนี้ศาลากลางน้ำนะครับมีน้ำเย็นสบายครับ ถ้าเย็นๆนะครับนั่งตรงนี้โอ้โหมีหมูกระทะนั่งปิกนิกหมูกระทะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสวนโพนะลานโพอะไรประมาณนี้ ก็มีรอดชีวิตมั่งไม่รอดชีวิตมั่ง นี่คือบรรยากาศรัฐสภามูลค่าหลายหมื่นล้านแต่ไม่ยักกระเสร็จสักทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นจุดยื่นหนังสือรับเรื่องราวนะครับก็คือไม่มีแอร์นะครับใครมาร้อนๆก็บอกได้คำเดียวว่า ทำใจนะครับ อันนี้น่าจะรอครับคณะกรรมาธิการอยู่ มีบริการทั่วๆไปครับ
ก็ไปม็อบตั้งแต่ ปี63
อันนี้นะครับก็คือจะมีกล้องทุก สื่อนะครับมารอตรงนี้ โอเคนะครับก็ขออนุญาต ลงไลน์นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องสามารถพาทัวร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ